มีคนถามว่าใช้ประกันโรคร้ายแรงแทนประกันสุขภาพได้ไหม ต้องบอกเลยค่ะว่าใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาทำงานคนละหน้าที่กันค่ะ เช่น ถ้าหากเราป่วยนอนโรงพยาบาลด้วยโรคร้ายแรง ประกันสุขภาพที่ซื้อไว้ก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ตามจริง แต่ถ้าเป็นประกันโรคร้ายแรง เราจะได้รับเป็นเงินก้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจอจ่ายโรคร้ายแรงรับเงินก้อน หรือค่าชดเชยรายวัน ซึ่งเงินตรงนี้เราสามารถมาใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลส่วนเกิน หรือการสูญเสียรายได้ที่เราต้องมานอนรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ ซึ่งโรคร้ายแรงที่ได้รับเงินก้อนนี้ก็มีส่วนสำคัญมากนะคะ เพราะเงินก้อนเหล่านี้แหละค่ะที่จะมาช่วยให้เราใช้ชีวิตต่อได้ เพราะบางทีเราอาจจะต้องหยุดงานเป็นเวลานาน หรืออาจจะต้องนำเงินมาปรับภูมิทัศน์ของบ้าน เพื่อสะดวกต่อการดูแลผู้ป่วย แต่สำหรับใครที่มีงบจำกัดนะคะ ไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพได้ ไขก็แนะนำว่าถ้าหากป่วยเป็นโรคร้ายแรง ก็สามารถใช้สิทธิ์ UC 30 บาท หรือสิทธิ์ประกันสังคมที่มีอยู่ได้ค่ะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ ก็อยากจะให้มีประกันโรคร้ายแรงติดตัวไว้ค่ะ เพราะเบี้ยไม่ได้แพง แล้วถ้าหากเราได้รับเงินก้อนตรงนี้มานะคะ ก็สามารถช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ปรึกษาไขได้เลยนะคะ